สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไมค์อีกครั้งค่ะ มาพร้อมกับ Hitachi นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะคือ Hitachi ZX200-5G นั่นเองค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย Hitachi ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเข้ามาใหม่เลยนะคะเพิ่งเข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำรีวิวในตอนนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ปีใหม่มากนะคะ คือปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ PM ด้วยนะคะ คือชั่วโมงน้อยมากจริงๆ อย่างกับภาพที่ให้เห็นนี้เลยนะคะ ก็คือยังเลี่ยมอยู่เลยนะคะ รถนะคะเพียง สี่พันหกร้อย ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะที่ได้คันนี้ไปถือว่าโชคดีมาก เพราะจะได้ PM นะคะ ต่อไปจนถึง เจ็ดพัน ชั่วโมงเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอกัน ตอนนี้นะคะก็นี่นะคะ ZX200-5G นะคะ ใครมองหาอยู่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ค่าย Hitachi นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Isuzu เป็นเครื่อง Direct นะคะ คือดูแลง่ายแน่นอนนะคะ ท่านใดนะคะมองหารถ Hitachi สภาพดีชั่วโมงน้อย แวะมาได้เลยค่ะ ที่สหเคน และที่สำคัญเลยนะคะ ลานของเรานะคะ สหเคนอยู่ที่กมห้าสิบสี่ค่ะ เส้นบางนาตราดใกล้กับโรงไฟฟ้าบางปะกงนะคะ แล้วก็มีบริการไฟแนนซ์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลนะคะ บริษัทห้างร้านต่างๆ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ หรือสามารถโทรสอบถามใหม่นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก สี่ เก้า ห้า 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 ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ของพึ่งนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก สาม หก ศูนย์ ห้า นั่นเองค่ะ นอกจากรถขุด Hitachi แล้วนะคะ ยังมีรถอีกมากมายให้ลูกค้าเลือกชมเลยนะคะ แต่ตัวนี้นะคะ สวยจริงๆ ลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะ บอกราคาไว้คร่าวๆ สองล้านต้นๆเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากๆค่ะ และที่ร้านเรานะคะ มีไฟแนนซ์ให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์ที่ดาวน์นะคะ เริ่มต้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จัดสูงสุด สี่ ปีนะคะ หรือหากลูกค้าท่านใดมีคำถามนะคะ สามารถโทรมาได้เลยตามเบอร์ที่แจ้งไปแล้วนะคะ หรือดูรายการเพิ่มเติมนะคะ อัปเดตรายการต่างๆ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สหออก ดอท คอม ค่ะ หรือติดตามเราได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ สหเคน Machinery นั่นเองค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่รอคอยคลิปของใหม่ และจะทำคลิปออกมาบ่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์